Mitsubishi Lancer E X รถยนต์ซีดานชื่อดังจากค่าย Mitsubishi ถือเป็นเจเนอเรชันที่ เก้า ของตระกูล Lancer ที่ถูกนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันเก้า โดยเริ่มรับจองทันที และเปิดขายจริงในโชว์รูมทั่วประเทศวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันเก้า Lancer E X ถูกออกแบบโดยยึดแนวคิด Sensational Intelligence เน้นความทันสมัย ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย พร้อมรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและหรูหรา เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทั้งสมรรถนะ และการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในไทย ตัว Lancer E X มีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง ขนาดหลัก คือขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร เอฟ เอฟ วี ที่รองรับน้ำมันหลากหลายชนิด และ สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมรุ่นย่อยหลายระดับ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกได้ตามงบและสไตล์ ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่เน้นสมรรถนะสุดๆ นอกจากความสวยและตัวเลือกที่หลากหลาย Lancer E X ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน Lancer ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องการใช้งานในเมือง ต่างจังหวัด ความคุ้ม การทรงตัว และความสะดวกสบายภายใน แม้เวลาผ่านไปหลายคนยังมองว่า Lancer E X คือหนึ่งในตัวแทนของซีดานที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาตอนเปิดตัว และสมรรถนะที่ได้รับ ท้ายสุด แม้ว่าณปัจจุบัน Lancer E X จะยุติการผลิตไปแล้ว แต่สำหรับคนที่เคยครอบครอง หรือยังชื่นชอบ รถรุ่นนี้ย่อมยังคงเป็นหนึ่งในตำนานของ Lancer ที่หลายคนจดจำ และเป็นตัวเลือกที่ยังน่าสนใจในตลาดรถมือสอง
Be fascinated. New Lancer E X.